เป่ายิงฉุบก่อนว่าจะได้อยู่ฝั่งใครเป่ายิงฉุบอ่า
เออ first thought อะ first เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สตรอเบอรี่ เออ
ครบแล้ว
เปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
คอนเทนต์อะไรเนี่ย
กรุงเทพมหา
นานาลีเหรออ๋
ราคีอะไรเออ
เอออ๋อ
อ
งั้นก็เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
มามาเล่นเกมกับ Bill Please ยังอยู่กับทีมเดิม
เย้ ใช่
คือจ๊อบและพอนะจ๊ะจากเฟื่องนครอ่ะ
จากเฟื่องนครมา
วันนี้เกมของเราน้องเนยคือเกม
บิดแคน
บิดแคท ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนตื่นเต้นเอาจริงๆยอมรับว่าเป็นเกมที่พี่ตื่นเต้นมากเกมอื่นไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่เกมนี้ตื่นเต้น challenge แน่นอนท้าทายแน่นอนอ่ะยังไงไปฟังกติกาเนาะหรือว่าตัวของ
ลองดู ใช่
brief กติกาก่อนกันเลยจ้า โอเคมาเราไปฟังบีฟกติกากันเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
ครั้งนี้ได้เวลาแล้วเราจะเริ่มกันจากให้ทุกคนอ่ะไม่ใช่ทุกคนสิเราเลยจะเริ่มจากตัวของแขกรับเชิญเป่ายิงฉุบก่อนว่าจะได้อยู่ฝั่งใครจะได้อยู่ฝั่งพี่หรือฝั่งน้องเนย
อืม
เออ
อ่าอ่ะโอเคทั้งคู่
ชนะได้เลือก
ชุบชุบชุบเหรอ
ชนะได้เลือก เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบอ่าจอบได้เลือกว่าจอบจะเลือกฝั่งนู้นหรือจอบจะเลือกฝั่งนี้
อ่ะ พี่จอบเลือกมา ดูในแววตาแล้ว
ไม่กล้าสน
ใครดวงสมพงษ์
ดูความชอบเอาชนะก่อนใคร
โอ้ยชอบ
โหโห
ฝั่งนู้นเลยค่ะถ้าชอบความว่าฝั่งนู้นชอบเอาชนะค่ะ
อ่านี่ก็ได้
เ
อ่
น้องเนยก็ได้
อ
ามามา
อ พออยู่ฝั่งพี่นะสู้ๆเป็นกำลังใจเอออ่ะรอบแรกจะเป็นการให้ตัวของแขกรับเชิญเป็นคนบิดให้เราก่อนว่าคิดว่าเราจะตอบได้ในหมวดเนี้ยกี่คำ
กี่คำ
อืม
อ่า
สองร้อยครับ
เอ้ย
เอ้ยใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
อุ้ยพอพอ
เวลาเกียร์ทีวี
ใจเย็นๆนะ
เวลาเวลาให้หนึ่งนาที
ห้านาที
เออ
เวลาให้หนึ่งนาทีเดี๋ยวจับเวลาหนึ่งนาทีเนาะโอเค
ใจเย็นๆนะ
อ่ะ
เชื่อมั่น
เชื่อมั่นดิ
พี่ พี่เอา
เออหนูเคี่ยวชนะอยู่แล้วมา
พี่เอาซองที่สามตรงกลางเลย
เออเออ
โอ้ยหมวดที่หนึ่งกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลาน
ก็ยากอยู่นะ
ยากเหอะ
กลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานอ่ะพอชคิดว่าพี่จะตอบได้ เท่าไหร่
อ่ะเจ็ด อ้าวหนึ่งนาทีแล้วพี่
อ่ะเจ็ดอ่ะเจ็ดอ่ะพอชบอกว่าเจ็ดอ่ะจอมคิดว่าน้องเนยจะตอบหมวดนี้ได้เท่าไหร่
คือเราเราต้องบิดขึ้นไป
ใช่บิดขึ้นไปเท่านั้นเราจะเชื่อมั่นกันขนาดนั้นเลย
ใช่บิดขึ้นไป
เจ็ดก็เยอะแล้วนะจริงๆแล้วอะในหนึ่งนาที
ไหมในตาแรก
เอาไงดีอะ
แอดสารภาพก่อนตอนเนี้ย
อืม
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
ถนัดไหมอะ
สัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ
อ่ะ งั้นเจ็ดงั้นเจ็ดก็เนี่ย
อันไหน
อุ้ย
เอ้ย พี่เจ้าเอา
อ่ะ
อ่ะสรุปว่าเราบิด
มา
บิด
ได้ที่เจ็ด
อ่ะฮะ
ซึ่งพี่ตั้มต้องตอบให้ได้ในกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานเจ็ดตัว
มา
มาพี่ตั้ม
อ่ะมา
ห้าสี่
สี่สามสอง
สาม เริ่ม
จิ้งจก ตุ๊กแก อีกัวน่า ตัวซาลาแมนเดอร์ จระเข้ กิ้งก่า ตะขาบ
ถูกหมดไหม
ขาเป็นสัตว์เลื้อยตะขาบเป็นสัตว์เลื้อยคลานตรงไหน
ถูกหมดไหม
ตกเป็นเหรอ
เอ้ยเป็นปะถือว่าเป็นไหมอ่า
ไม่เป็นแมลงเป็นแมลงไม่ใช่เหรอ
เออราคา
สัตว์กลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานอ่ะพี่ตอบอีกพี่ตอบอีกอย่างหนึ่งก็ได้เวลาไม่เวลาไม่เวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีอ่ะงู
เอาคือตอบอย่างนี้ได้เลยเก็ตแล้ว
อ่ะงู
อ่า
ตอนแรกคิดว่าดูรูปหรืออะไร
อ่ะงู
อ๋อ
อ่ะงูอ่ะโอเค
เอออ่ะครบอ่ะครบ
อ่าโอเคชอบชอบมากมีการแบบว่า
อ่ะงูได้งูได้
challenge คำตอบ challenge คำตอบอ่ะโอเค
เออ รอบแรกถือว่าลองลองอ่ะ
เรียบ ลองก่อนอ่ะฉันได้หนึ่งคะแนน
ลองลองเออ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออแต่รอบต่อไปอ่ะมันก็ไม่ใช่กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานแล้ว
เออประมาณนี้
อ่ะได้ได้ได้กลุ่มไหนก็ได้
ไงจ๊อบเออ
เออ
อ่ะต่อไปต่อไปอ่ะน้องเนยเป็นคนเลือกอ่ะ หมวด
เอาอันอันนี้อันสุดท้าย
อ่
ใช
อ๋อ
่
ากลุ่มของเครื่องใช้ในห้องครัว
กลุ่มของเครื่องใช้ในครัว ทำไมอันเมื่อกี้ไม่ได้อันนี้วะ
<laughs>
มา
อ่ะเนยบิดเนยเนยบิดก่อน
เนยเริ่มเหรอ สิบ
เออ
โอ้ย
มั่นใจมากหนูมั่นใจในพี่จ๊อบมากๆ
พอจะยอมแพ้สิบเอ็ด
สิบห้า
สิบห้าอ่ะยอม
อ่
พี่จ๊อบ
ให้
า
สู้สู้
เขาได้คะแนนบ้าง
เอ อสิบห้าดูสิ
แล้วเนี่ยไม่สบตาพี่จ๊อบด้วยซ้ำตอนที่พูดอ่ะพูดไปเลย
อ่ะสิบห้าอ่ะลองดู
จับ
ถึง
อ่ะจับเวลาหนึ่งนาทีเริ่มครับ
เวลานะฮะ
มีดมาสเตอร์ มีดเลาะกระดูก มีดหั่นผัก ช้อนส้อม ที่เช็คอุณหภูมิ กระทะแบบเรียบ กระทะแบบวอก หม้อขนาดเล็ก หม้อแรงดัน เตาซาลามันเดอร์ ที่ดูดฮูด น้ำยาล้างจานก็ถือเป็นเครื่องใช้ในครัว
อืม
เท่าไหร่ละ
สิบสี่
สิบสี่อีกหนึ่ง
ที่รับมีด บู
โอเค
ทำอาหารครับ
เดี๋ยว เราสามารถบอกว่ามีดลักษณะขรุขระมีดลักษณะอา
ได้ถ้าสมมติมันมีความต่างมันมีความ
ได
ได
ต่างได้
้ อ่า
้
เออ
ใช้
เห็นปะ
โอเคหนึ่งต่อ
เชื่อได้ไม่แบบ
หนึ่งต่อหนึ่งเรียบร้อยต่อไปในหมวดที่สามอ่ะครั้งนี้จะให้ทางแขกรับเชิญอ่ะพอสเป็นคนเลือก
มา
ตรงกลางเลยครับตรงกลา
เ
เอ
ง
ออ
อครั้งนี้ตัวของสลับกันเหมือนเดิมคือให้ทางแขก
รับเชิญบิด
เป็นคนบิดให้เราอ๋อหอยกลุ่มของจังหวัดที่ลงท้ายด้วยสระอี
ท้ายเหรอ
จ๊อบเป็นคนบิดก่อนว่าจะให้น้องเนยตอบเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ด
เอ้ย เอาเลยงั้นเอาเลยเจ็ดเจ็ดเอาเลย
เธอนับปากเธอนับปากเข้าไปอยู่ในนั้นเหรอฉันละงง
ให้ทีมนี้เลย
สระอ
มาก
ตากแห้อย่างนี้
ีเหรอหกก่อนอ่ะหกเขาไม่รู้อ่ะมัน
อ้าว
อ่าอ่า
อาจจะ condition อาจ
เออ
อ่าหก
เจ็ด
จะยาก
อ่าหก
อ่าพอเจ็ดมา
มันมีถึงปะเหอะ
สุ่มจังหวัดมันมีจริงๆแค่ห้าอะไรเงี้ยห้าแล้วนะ
มันมีถึงเนาะมันมีถึง
เอาไม่ถึง
เช็คแล้วใช่ไหมเช็คแล้วใช่ไหมโอเค
เออน้องเช็คละอ่ะ
อ่ะเจ็ด
แปดไป
อ่ะแปด
สิบ
เออโอ้ย จบที่นั้นเลย
เออจบสิบเหรอ
ซื้อสิบฮะ
อุ้ย
เอ้ยเออเอา มา อ่ะ
อ่ะ
อ่ะพี่ตั้มนะต้อง
ไปตามมาแล้ว
สิบนะสิบใช่ไหมสิบใช่ไหม
จังหวัดที่ลง จังหวัดที่ลงท้ายด้วยสระอีทั้งหีมดสิบจังหวัดห้าสี่สามสองเริ่ม
สระอ โอเคนะ ปทุมธานีอุบลราชธานีสระบุรีราชบุรีเพชรบุรีสิงห์บุรี อุบลราชธานี
อุบลไปแล้ว
สาม
อุทัยธานีอุทัยธานี
อ่า
ปัตตานี
อ่า
กาญจนบุรี จันทบุรี
เออได้ไหมพอดี เก่งมากเลยอ่ะ
อุตส่าห์ลุ้นว่าทำไมหนึ่งนาทีนานจัง
เก่งมากเลยอ่ะ เหลือกี่วิเหลือกี่วิ
โอ
โอ้
โห
้ อย่ามาเล่นกับหมวดความรู้ทั่วไปฉันค่ะบอกเลย
สบายสบาย สบายสบายอ่ะเนาะ
สบายสบายพอเราได้สองคะแนนแล้วเออแต่เมื่อกี้นี้
แต่หัวปวดอีกนิดนึง
เออ
แบบเฮียอะไรวะอะไรวะอะไรวะโอเค
ไม่มันเยอะ
เออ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 
อ่ะต่อไป
อ่าอ่า
ทางเรา
ทางเราบิดให้แขกรับเชิญ
บิดอ่าให้แขก
อ่าให้ให้พี่จ๊อบเลือกซองมา
ให้ให้ตอบเลือกอ่าให้ตอบเลือก
สาย
อ่า กลุ่มของสัตว์น้ำสัตว์มาอีกแล้วกลุ่มของสัตว์น้ำ
สัตว์น้ำเหรอ
ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่นะ
ไม่นับ
ไม่นับ
ต้องเป็นน้ำอยู่ในน้ำเท่านั้น only
แล้วถ้าเกิดเราตอบปลาสวายปลาบูปลาอย่างนี้
ก็ได้
ได้
โอ้โห
ได้
ได้เอาสิถ้าสมมุติเธอสามารถไล่ไม่งั้นฉันจะบิดไม่งั้นพี่จะบิดให้พอดเยอะๆเลยถ้าสมมติพอดทำหนีมา
ได้ ไล่พันได้เลย
โอ้กลุ่มสัตว์น้ำเลยเหรอ
เอออ่ะงั้นพี่บิดก่อน
อืม
เอาสิ
พี่บิดไป แปด
พี่จ๊อบ ได้อยู่แล้วมันเยอะแยะเนาะสิบไปอะ
เออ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 
อุ้ย พอดพี่มั่นใจในตัวพอด
<laughs>
สิบเอ็ด
เอาหนึ่งเองเหรอ
หนึ่งสิบเอ็ด
โอ้ นึกว่าจะยี่สิบเลยฮะ
สิบสามอะ
อุ้ย เอาเร็ว ต้ามั่นใจไม่ใช่เหรอ
เออ
สิบสี่
ชอบมาก
โถ่
ทำไมขึ้นทีละหนึ่งเองอะเป็นไรเนี่ย
เอ้าก็ให้ขึ้นทีละหนึ่ง
มั่นใจกี่
อ๋อ
เออ
โมง
สิบสี่
อ่า
สิบหก
อืม
โอ้โห ตอนเนี้ยตอนเนี้ยทีมงานอะนับนับจากนิ้วมืออะเข้าไปสู่นิ้วด้านล่างแล้วเออ
เออ
สิบอะไรนะ
สิบหก
อ่ะยอม สิบหกอย่างสำหรับจ๊อบ
สิบหกเหรอ เฮ้ยพี่จ๊อบสู้ๆ
ครับ
เอายัง
ครับ
จ๊อบ
อ่ะพร้อมนะ
พอด
กลุ่มสัตว์น้ำสิบหกชนิด
กลุ่มสัตว์น้ำ หนึ่งนาทีเริ่มครับ
ปลาแซลมอนปลาเท้าปลาคอสกระพง ปลาสวายปลาสำลี ม้าน้ำปะการังซีแอนิโมนี ปู กุ้งเสือ กุ้ง มังกร lobster เท่าไหร่ละ
สิบสามครับ
สิบสามครับ
ปูทาราบะปูขน เชลหอยเชลล์
ครบแล้ว
ไปยันทาราบะจะสวยคานิแล้ว
เห็นปะ รู้เลยว่าสายแบบ
พี่คิดว่าเขาได้แหละแต่คิดว่าปะการังไม่น่าใช่สัตว์น้ำหรือเปล่า
พี่ว่าเป็นสัตว์น้ำ
ทำไมอ่ะเป็นสิเป็นสิทำไม
ปะการังเป็นสัตว์น้ำเหรอ
เป็นน่า
เป็น
ไม่เป็น
จะเป็นนะ
เป็นเป็นเป็นมีชีวิต
ปะการังปะการังเป็นนักสัตว์เหรอ
ปะการังเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับทุกคนเป็นสัตว์น้ำครับ
เป็นสิ่งมีชีวิตเอ อ
เขาเลยต้องอุ่นอนุรักษ์ไง
นี่เป็นไง
อ๋อ
เออ
พี่เลยไม่เถียงไงเพราะว่าอ่ะรู้ว่ามันมีชีวิตก็เลยเป็นสัตว์
ถูกต้องถูกต้อง
โหดเกิน
อืม
เอออ่ะ
ชอบเพราะโหดเกินต่อไปครั้งนี้หมวดสุดท้ายเธอต้องชนะให้ได้
เออเออ เออ ต้องให้พอได้เล่นสิ
พี่ขอขอดูหมวดก่อนพี่
เอออ่ะ
อ่ะขอดูหมวดอ่ะขอดูหมวดอ่ะหมวดสุดท้ายค่ะน้องๆหมวดของกลุ่มผักผลไม้ที่มีสีแดง
เออ เอามามามา โถ
อืม อ่ะงั้นถ้าอยากให้แขกรับแขกรับเชิญ
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอบเราต้องบิด
เราไม่สามารถตอบแตงโมพันธุ์ต่างๆได้ใช่ไหม
ถ้าแตงโมนะไม่มีสีแดงก็ได้
ก็
แล้วผมไม่รู้ไงคือพอมันต้องเจาะอ่ะ
<laughs>
คือ
ทำไมเราไม่ลงท้ายด้วยสระอีที่มันไม่มีเจาะบ้างอ่ะคือพอมันต้องเจาะปุ๊บผมว่า
หรือจะไม่เจาะ
แม่
อ่ะทีมงานฟังนะคะ
เอออันอันนี้คือเสียงบ่นจากจากจากแขกของแขกรับเชิญเพราะฉะนั้น
คือความรู้ความรู้รอบตัวเราก็น้อย
อ่
เอ
ไง
าเพราะฉะนั้น
อ
อันนี้ที่จริงมันต้องบิดให้เราถูกปะ
คือปลาสำลีปลากระพ่งก็กินกินไปเถอะก็อร่อยเหมือนกันนะ
ใช
อ่า
เข้าใจว่า
เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นกติกาพิเศษไหมลองดู
อันนี้อันนี้ อันนี้คือเปลือกหรือว่าข้างในหรือ everything ได้หมด
everything ได้หมด
everything ที่เป็นสี
ถ้ามี
ได้หมด
แดงอะ
ถ้ามีสีแดง
ได้หมด overall ข้างใน
เอ อ
ทุกส่วน
ข้างนอกได้หมด
เออจะเม็ดสีแดงอะไรก็ได้อะ
โอ้
ที่จริงมันต้องเป็นรอบเราที่เราจะต้องตอบ
เราต้องตอบแต่เราอยากให้เขาตอบ
แต่อันเนี้ยเราอยากให้เขาตอบ
งั้นเราบิด
โอ้
เราอยากให้
อีก
พี่ตั้มเขาอยากชนะควรจะเป็นพี่ตั้มตอบ
ไม่พี่อยากเห็นพอชตอบบ้าง
เออไม่ก็นี่พอจะไม่ได้ตอบ
ทั้งหัวตอนนี้พอ
ใช่พอชยังไม่เคยพอช
พอบอกว่าสีแดงปุ๊บผมคิดเอาแค่สองอย่าง
จบ
จริงเหรอเธอคิดลองดูอ่ะงั้น
ลองดูพี่พอลองดูมันได้
อืม
งั้นครั้งนี้จะบิดด้วยการที่พี่จะบิดให้ทางทางเราจะบิดให้ทั้งคู่
เออ
โอ้สองจริงเหรอ
โอ้ย
อ่ะงั้นสามอ่ะ
โอ้
เปิดไปก่อนสาม
ใช่เลยแล้วนะ
อ่ะเปิดไปก่อนสามอ่ะ
สีแดงเหรอ
ห้าอะ
อ่ะพี่จบแค่
โถ
พี่จบพี่จบแค่นี้พอดอ่ะ
เอ้าแล้วอยากให้เขาตอบเธอต้องเออ
อ่ะหกหกอย่างอ่ะหกอ่ะเออมันต้องมันต้องบิดขึ้นหกอย่างอ่ะหก
เอออะ
หก
เอาอีกไหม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 
น่าจะได้น่าจะได้
อะไรมีสีแดงวะ
น่าจะได้น่าจะได้
เออ
อ่ะ
น่าจะได้เหรอ
ได้ ได้
จริงเหรอ
ไม่รู้อะได้ได้
อ่ะแปด
อุ้ย เก้า เก้ายังมีคอนเทนต์เก้า
ล่าสุด ล่าสุดพี่พอนั่งนับนิ้วแล้วนะ ถึงปะวะ
เก้า
เออเออเออ
เก้า
เร็วเรามีคอนเทนต์ไปใช้เวลาใช้เวลาหนึ่งนะใช้เวลาหนึ่งนาทีนะนึกไปเยอะๆ
เก้า เอ อ
พี่นึกออกถึงเก้าอะครับ
ไม่ไม่ได้เตรียมเอาจริงๆไม่ได้เตรียมตัวกับข้อนี้เลยแต่คิดแต่คิดว่าถ้านึกไปเรื่อยๆน่าจะได้
มันถึงเหรอเอาดี
มันหนึ่งนาทีมันก็มีเวลาอยู่แหละ
เออ
ๆเออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ประมูลให้เขาเพิ่มแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ตั้มมันยอมแพ้นะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าต้องให้พอสเล่นไหม
ใช่ต้องให้เออต้องให้พอเล่น
เฮ้ยก็เอาแค่ห้าพอพี่ไม่ต้องเยอะ
เออ
ไปเก้าแล้วไปได้ไป
เนี่ยแหละเอาเก้าเอา
อ่ะ
เก้าแล้ว
เก้าเนี่ยแหละเออให้พี่พอต้อบ
เก้าอ่ะเพราะฉะนั้นเกาเอ ออ่ะ
อ่า
พอด
พี่พอสู้สู้
เก้าอย่างสำหรับกลุ่มและผักและผลไม้ที่มีสีแดง
ออกผัก
ผักและผลไม้
ผลไม้ปะ
มีผักสีแดง
ที่มีสี
อ๋อผักและผลไม้เออ
บนโลกใบนี้ด้วยเหรอ
มีสิ
มี
มี
มีมีมี
เก้าอย่างพร้อมยัง
สู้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 
เป็นสีส้มไม่ได้
ขอสายตามั่นใจมองที่กล้องนิดนึงค่ะ
ว่า ชอบใส่ตา
พี่พอสส่งสายตามั่นใจนิด
หรือเราหรือเราบิดขึ้นได้อีกหรือว่าเขาโอเคแล้ว
ไอ้เขาโอเคแล้วเขาโอ
เก้าก็คือต้องให้ตอบ
อ่าโอเค
เคแล้ว
เก้าเก้า
โอเคโอเค
เออเก้าอ่ะ
อย่างอ่ะ
ไป
สู้ๆพอดพี่เป็นกำลังใจให้
มาเร็ว
เออ
อ่ะเก้าอย่างพร้อมนะเก้าอย่าง
ไม่พร้อมเลยครับ
<laughs> อ่ะมาจับเวลายังเก้าอย่างพร้อมนะห้าสี่สามสองหนึ่งไป
ห้าสี่
แตงโมแอปเปิ้ลฝรั่งแดงมีปะมีฝรั่งแดงเงาะ มีอะไรอีกัน
สู้ๆพี่พอส
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอปแอปเปิ้ลมะละกอ
ทวนเพลงซะแล้ว
ลำไยลองกองอุตสากระมังซักผ้า
ผักก็ได้นะผักก็ได้นะ
ผักผักสีแดงคืออะไรอ่ะผักมันสีเขียวดิ
มันมีอยู่มันมีอยู่
ผักผักกาดแดงเหรอ
โถ
กล้วยแดงมองไม่
ช่วยสดๆเอามาเร็ว
มองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่นด้วยมองไม่เห็นด้วย
อันเนี้ยทีมงานช่วยแบบ
อ๋อ ราสเบอร์รี่
เออ
อ่า
อะไรเบอร์รี่อีกอ่ะ
อีกอีก
ปุ๊บเธอไม่ได้ตอบสิ่งนี้เลย
อีก เออ first thought อะ first เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สตรอเบอรี่ เออ
แล้วชอบมากที่พี่จ๊อบก็คือไม่ยอม
เซนเซอร์เซนเซอร์
พริก พริกแดง
โถ โถ
กล้วยกล้วย
อ่ะ
พ่อ
แดงองุ่นแดงส้มตำแดงมะละกอแดง
everything แดง
สีแดง
โอเค
พึ่งพึ่งชอบสีแดง
ได้เจ็ดอย่าง
อะ
ได้เจ็ดอย่างหมดเวลาแล้วโอเค
โอ้
ชอบมากมา ส้มตำแดง
ผมผมผมแค่เป็นคอนเทนต์ที่นี่ผม
เ
เออ
รู้
ออ
จริงจริง
มะเขือเทศอ่
อ่
เออเห็น
าเยอะ
า
ปะ
แยะ
เออ
พี่ก็อยากพี่พี่ก็อยากได้คน
ไม่งั้นมันจะตลกเหรอ
เออ
เออจริงเห็นปะล่ะ
มีอะไรอีกอ่ะ
แปดแล้วแปดแล้วอีกหนึ่งอ่ะ
แปดอ่ะอีกหนึ่ง
อ่ะอ่ะลองอ่ะ
อีกหนึ่งอ่ะเมื่อกี้นี้มีอะไรบ้างนะแอปเปิล
อ่ะให้ครบ
มะละกอกล้วยส้ม
ไม่ใช่
กล้วยส้มไม่มีสิแอปเปิลเมื่อกี้นี้มีอะไรแอปเปิลมีสตรอเบอรี่
แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่
อ่า
ราสเบอร์รี่
เออ
ใช่ไหมมีอะไรอีก อ่ะนั่นกูช็อตเลย
อะไรวะ เงาะ
เงาะ
ผมจะบอกบลูเบอร์รี่แม่งชื่อก็สีฟ้า
มะเขือเทศ
เออ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศพริก
พริก
อะไรอ่ะ
อะไรอีกอะ ฝรั่งแดง
แตงโม
แตงโม
เออ
ละกำแต่ละกำมันสีแบบ
ละก เชอร์รี่ก็ได้ปะ
อ๋อเชอร์รี่
แก้วมังกร
แก้วมังกร
ชมพู
ชมพูด้วยไม่แดงด้วย
ชมพู
ขอตัดสิ่งนี้ออกไปเลยว่าแก้วมังกรพอดนับเป็นสีแดง
มันมันก็แดงอยู่น
เรียบร้อย
เออมันก็แดงมันก็
ะ
อ่าโอเคโอเคพี่
ใช่ก็ใช่
เออ
เออ
พี่ยอมรับพี่ยอมรับโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ทีมเนยกับทีมจ๊อบได้ไปเล
เออเห็นนะแต่ เย
ยสามคะแนนต่อสองคะแนน
้
ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับอุ้ย
มันก็ยากอยู่
เธอเอาเกมนี้มาเล่นอีกเถอะสนุกดีอะ BITCAT อะ
อ๋อ นี่ยังไม่ได้เปล่งเสียงพูดออกไปเลยหนูว่าเลิศ
แล้วทำไมผมถึงไม่ได้จังหวัดลงท้ายด้วยลีอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
เออยังไม่ใช่ไหม อ่ะลองเล่นไหมลองเล่นไหม
ลองเล่นปะ
อ๋อไม่เป็นไรครับโอเค
เข้าไปเด็จริงเราว่ายากนะอันนี้ยากนะ
หรอ
สระอีอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
เออเหี้ยยาก มีแค่เท่าไหร่เองน้องบอก
โอ
เออไม่จ
สิบเอ็ดคำ
้
ริงๆรู้สึกว่ายาก
แต่นี่ได้สิบแล้ว
เอ
จ้ริงจริงจริงจริง
ย
รู้สึกว่าอันเนี้ยยากสุด
ก็
อ๋อ กระบี่ก็มี
อ๋อกระบี
เอ่อ
อุ้ยขาดกระบี่ไปหนึ่งอัน
โอ้
ก็มีใครจะนึกถึงนะมัน
บอกแล้วพอความรู้
ยะลีนาราธิวีไง
ยะเหลี เธอ
ได้ดิ
กรุง
เดี๋ยวก่อนคอนเทนต์อะไรเนี่ย
กรุงเทพมหา
นานาลีเหรออ๋
ราคีอะไรเออ
เอออ๋อ
อ
งั้นก็เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ก็ก็
ได้ครบ
เออ
ถือก็ถือว่าได้ก็
ที่พอทำได้
ขอขอน
ถือว่าได้ เธอไม่ได้เล่นรายการ E
อย่าขอนนะอย่าขอนนะ
เหมือนเล่นรายการ E Melody อยู่เลยแบบทุกอย่างแบบ E ไปหมดอะไรอย่างนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยวันนี้สนุกมากวันนี้
เออ
จริง
เป็นของพวกคุณ
เต็มเต็มอิ่มกับคู่นี้จริงๆ
ใช่เรียกได้ว่าเกมก็คือเมื่อกี้นี้
เออ ในทุกแง่มุมนะ
ในทุกแง่มุมในทุกแง่มุมเลยอ่ะวันนี้ขอบคุณทั้งจ๊อบและพรมากครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากค่ะขอบั
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
บ
คุณค่ะขอบคุณ
อ่ะยังไงให้
ครับ
ค่ะ
เขาฝากซีรีส์ช่องทางการติดตามอีกทีหนึ่งไหมว่าอะไร
เออ
อ่ะคันนี้พอสบ้างคันนี้
ยังไงอ่ะพรบ้าง
อ่าอ่า
พอสบ้าง
อ่ะ
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องเฟื่องนครด้วยนะครับซีรีส์
อือหือ
วาย Romantic Feel Good ที่จะ on ทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็จะมี on ย้อนหลัง uncut ใน อาชีอีหรือว่าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะครับก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
อื
เออ
ม
Energy ดูต่างจากเมื่อกี้ที่เราเล่นเกมกันเนาะ ใช่ไหม
<laughs> เมื่อกี้นี้
นิดนึง
ถึงบอกไงว่า
ครับเฟื่องนค
เ
เออ
ี
ออบอกบอกได้เลยว่าบอกเลยแค่ขนาดเกมยังไม่มีใครยอมใครขนาดนี้อ่ะเออเธอชวนคู่นี้มาอีกเหอะ
จริงจริง จริง ไม่แล้วเมื่อกี้ที่เธอพยายามใบ้อะพี่จ๊อบคือเอาตัวบัง
เอออย่างนี้เลยนะแบบแบบแบบ
คิดดูว่าทุ่มทุนขนาดไหน
ผิดกติกา
เออ
เอ
ไงไม่ได้
มันผิดกติกาแต่
อ
เออ
แต่อันนี้แต่อันเนี้ย
แต่ว่าฟิวเจอร์บอร์ดข้างหลังเขียนหลาเลย
เขียนละ อันนี้คือแบบอุ้ยแย่แล้วสถานการณ์แย่แล้วเอออ่ะโอเคเรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับวันนี้
ช่วยสุด
Bill Please อ่ะขอ check out ออกจากร้านก่อนเนาะยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะทั้งจ๊อบและพรวันนี้ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า
ได้ ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่จ้า